สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับนิ่ม Nunimo Prettycatz นะคะ ก็เมื่อวานนี้นิ่มไปที่ Stardust สาขาเดอะมอลล์บางกะปิมา แล้วก็ Stardust ใจดีให้ถุงมาถุงนี้ จริงๆแกะแล้วล่ะ จริงๆเขามีโบมาด้วยนะคะ ถ้าใครที่ ติดตามเพจนิ่มก็จะเห็นว่า Stardust ผูกโบมาให้ด้วยแหละ น่ารักมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาเปิดถุงให้ชมกันว่า Stardust ใจดีให้อะไรมานะคะ ตัวแรกตัวแรกอ่า ตัวแรกเป็นผลิตภัณฑ์ของ Clear Nose นะคะ อันนี้เป็น Clear Nose Men เนาะ อ่า เป็นผลิตภัณฑ์พอกหน้าบริเวณจมูกนะคะ เป็นเซตเลยสำหรับพอกสิวเซียนของผู้ชายนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวที่สอง ตัวที่สองเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น บิซูบิซูนะคะ The White Green Milky White Body Glutathione ตัวนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ อาบำรุงผิวเราให้ดูสว่างกระจ่างใสมีออร่าเนาะ ของบิซูบิซูค่ะ ตัวต่อไป เป็น อันนี้ อุ้ยกลับด้าน <laughs> เป็น mud soap ค่ะ เป็นสบู่โคลนของ Desi Fortune นะคะ จุ๊บๆ อันนี้เดี๋ยวลองแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง ตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์กันแดดของมิซูมินะคะ เป็น ยู วี Water Serum ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก แล้วก็มี พี เอ ถึง สี่ บวกด้วยกัน จากมิซูมินะคะ ก็ตัวนี้นี่ได้รางวัลมา สอง รางวัลด้วย จาก Girlfriend นะคะ Girlfriend Club แล้วก็จาก Element Element เห็นไหม ได้รางวัลมาด้วย น่าจะดี เดี๋ยวลองใช้ ต่อไป ต่อไปเป็น สีทาเล็บ ยาทาเล็บของ แอล เอ Girl นะคะ กับอีกอันนึงเป็นน่าจะเป็น Eye Line Eye ที่มันอยู่ในรูปของดินสอนะคะ สีขาว ที่เราไว้เขียนใต้ตานะ เดาดู จาก แอล เอ Girl ชิ้นสุดท้ายที่ Stardust ให้มานะคะ ตัวนี้เป็น Body Lotion นะคะ ที่เขาเขียนว่า Fly Dagger by Demi นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายที่บอกว่า มี glitter ด้วย Glittery Body นะคะ ตัวนี้น่าจะใช้แล้ววิงวิง ก็หมดแล้วที่ Stardust ใจดีให้มานะคะ ก็เดี๋ยวนิ่มจะลองแล้วก็เดี๋ยว จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่าผลิตภัณฑ์เป็นยังไง แต่ใครที่ มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่น่าสนใจที่สนใจอยู่แล้ว ก็สามารถไปเดิน Stardust ได้ทั้งหมดทั้ง ห้า สาขาที่มีอยู่แล้วก็อีก สอง สาขาที่จะเปิดใหม่นะคะ ก็ไปเดินช้อปปิ้งกันได้เลยร้านเขากว้างขวาง แล้วก็มีของมีหลายแบรนด์ให้เราได้เลือก เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดบางทีแบบเอ้ยละลานตามากนะคะ ก็ไปเดินไปชมกันละกันเนาะ สำหรับวันนี้ Stardust ใจดีมาแล้วล่ะว่าให้นิ่มมาลองหลายๆอย่าง นิ่มก็เลยอยากจะแจกให้เพื่อนๆได้ลองกันก็คือตัวนี้นะคะ ของ แอล เอ Girl ตัวนี้ยาทาเล็บแล้วก็เป็น ที่เขียนใต้ตานะคะ แล้วก็ ตัวนี้ของ บิซูบิซู เอาไปให้ลองขาววิงวิงกันนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย Fly Dagger นะคะ by Demi เนาะ ก็เป็นโลชั่น glitter Glittery Body นะคะ ก็เป็นโลชั่น สำหรับผิวกายนี่แหละให้ดูแบบ น่าจะมี glitter อะน่าจะอย่างนั้นนะคะ ก็ สามรางวัลด้วยกันที่นิ่มจะแจกให้เพื่อนๆได้ไปลองกันนะคะ ก็กติกาก็คือ subscribe แล้วก็ subscribe นิ่มนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอไว้ แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมบนแฟนเพจนิ่มก็คือที่นี้ ที่ โอ้ยพูด ที่ Nunimo Beauty Diary นะคะ ก็ แคปหน้าจอไว้ก่อนแล้วไปร่วมสนุกกับกิจกรรมได้ที่เพจละกันเนาะสำหรับวันนี้นิ่มคงต้องขอบ๊ายบายเท่านี้ก่อนละกัน แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ